เหงาเหงาและเดียวดาย แต่พอเล่น Free Fire หายแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ กับกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ ผู้โชคดีจากคลิปวันเสาร์ที่แล้วจะเป็นใครนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โอ้คนร่วมกิจกรรม เยอะกว่าสัปดาห์ที่แล้วก็สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเลยนะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมแจกบัตรการีน่าจากช่อง BPLAYTOYS นะครับ โอ้โหหลายคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวขอเอาไปสุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับ ก็ใครอยากร่วมกิจกรรมก็ง่ายเลยนะครับ กด Subscribe กดไลค์คลิป แล้วก็คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี เกมนะครับ ที่สำคัญต้องแชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปสร้างห้องหรือว่าทำอย่างอื่นเลยนะครับ ก็แค่คอมเมนต์แล้วก็ได้ไปเลยนะครับอขอสุ่มแป๊บหนึ่งนะครับ ออกไหมออกไหมอ๋อ น้องปาล์มนะครับ น้องปาล์มมาออก stream ช่องผมด้วยนะครับอ๋อตอนนี้ผมมี stream แล้วนะครับ เกิดทุกวันเลยนะครับใน Facebook ใครอยากลง stream ก็มาเริ่มได้นะครับโอ้น่าจะได้แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวขอไปเช็คคอมเมนต์น้องเขาแป๊บนึงนะครับ L A O L A O นะ เดี๋ยวขอไปดูน้องเขาแป๊บนึงนะครับ ว่าน้องเขาทำถูกกติกาไหม คนที่สองเองนะครับสำหรับการสุ่มครั้งนี้นะเจอคอมเมนต์น้องเขาแล้วนะครับ น้องเขาทิ้งเป็นลิงก์ Facebook ไว้ให้เลยนะครับ ก็ง่ายเลยนะครับ อ๋อ อันนี้นะ เดี๋ยวถ้าแชร์เป็นสาธารณะก็ถือว่าทำถูกกติกานะครับ เอออ๋อเจอแล้วนะครับ เป็นสาธารณะด้วยโหคนที่สองเองนะครับ ดีใจกับน้องด้วยนะ ได้ไปเลย รู้สึกว่าน้องจะไม่ใช่คนไทยด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จากต่างประเทศมากเลยนะครับ น่าจะใช่นะน้องน่าจะ เอฟ ซี จากต่างประเทศนะครับ โอ้โห ก็รู้สึกก่อนหน้านี้ก็เคยมีน้องจากสปป.ลาว เคยได้ไปด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบน้องเขาก็มาร่วมกิจกรรมง่ายๆเลยนะครับ ก็กด Subscribe กดไลค์ช่องผมไว้แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ชื่อ Facebook แล้วก็ ยู ไอ ดี เกมที่สำคัญต้องแชร์ลง Facebook ตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วย คลิปที่ลงทุกวันเสาร์นะครับ อย่างวันเสาร์นี้ใต้คลิปนี้ก็มาคอมเมนต์ร่วมกิจกรรมได้เลยนะครับ อันนี้นะ น่าจะใช่แล้วนะ ไอ ดี น้องเขานะครับ ผมก็เติมผ่านเว็บเติมเกม ดอท คอม เลยนะครับ Official ของทางการีน่าเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตกรอกเลขบัตรแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับช่อง B PlayToys กิจกรรมแจกบัตรการีน่าทุกวันเสาร์นะครับ จากช่อง B PlayToys นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์กันอีกแล้วนะครับ ช่อง B PlayToys ไปซื้อบัตรการีน่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาแจกเพื่อนๆนะครับ กติกาการร่วมกิจกรรมก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงเข้าไปที่คลิปที่จะมีการแจกบัตรการีน่านะครับ เข้าไปคอมเมนต์ชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ ชื่ออะไรล่ะครับ เป็นชื่อ Facebook นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงประมาณไหนบ้างนะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมจากช่อง B PlayToys นะครับ นี่เลยนะครับ พิมพ์ชื่อ Facebook นะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปตรวจสอบนั่นเองนะครับ ว่ามีการแชร์ลง Facebook จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าใครไม่อยากร่วมกิจกรรมไม่อยากให้ Facebook ก็ไม่ต้องไม่ต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเล่นกิจกรรมนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่อยากได้จริงๆ ไม่มีตังค์เติมอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า พิมพ์นี่ครับ ง่ายๆเลยพิมพ์ชื่อแล้วก็ ยู ไอ ดี นะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ เสร็จแล้วก็ มากดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ แล้วก็กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ กดแชร์ลงในไหนล่ะครับเพื่อนๆ กดแชร์ลง Facebook นั่นเองนะครับ อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ตั้งค่าเป็นสาธารณะ จะไม่ผ่านกิจกรรมอันนี้นะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง
ห้าพัน sub ห้าพัน sub เร็วเมื่อไหร่ช่อง B PlayToys จะห้าพัน sub กระทืบไลค์หน่อยสิห้าพัน sub ห้าพัน sub ห้าพัน sub ห้าพัน sub
ทำอะไรอาชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่อง B PlayToys สู่ห้าพัน sub
ฮะ ห้าพันซับ
ใช่ห้าพัน sub รู้ไหมช่อง B PlayToys กำลังจะสู่ห้าพัน subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึงห้าพัน sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตัวละครใหม่โคโน่นะครับ จี เอ็ม ไม่ได้แจกฟรีนะ เพียงแค่เติมหนึ่งเพชรก็ได้มาเลยนะครับ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับโคโน่ของมันต้องมีเลยนะครับ เพราะว่าแค่หนึ่งเพชรเองนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะได้กันหมดยกเซิร์ฟแล้วนะครับผมว่านะ ใครที่ไม่เคยเติมเลยผมว่าก็ต้องเติมเพื่อจะเอาอะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ ก็ช่องผมอาจจะรีวิวช้ากว่าช่องชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ มาช้าแต่มาแน่นะครับสำหรับ BPLAYTOYS
อู้มาแล้ว สวย สวย เราก็ยิงโดนนะฮะพี่แบบ ยิงไม่ตาย เราก็จะไม่ให้มันออกมาเล่ร่อนนะฮะ สีม่วง นี่ฮะ คนใน TikTok เขาชอบถ่ายแบบนี้กันนะ มัน มันเท่ดีนะ โรนัลโดมาแล้วนะฮะ จะขับรถมายังรอนะฮะ แต่รถพังนะฮะ เรียบร้อยฮะ รถพัง โรนัลโดมาก๊อปความหล่อเท่ของเรานะฮะ หล่อเท่เฟียวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
เนี่ยประตูมิติทำงาน โดนดูดไปครับ
โดนดูดไปยังอีกฝั่งนะฮะ เนี่ยฮะ ให้ยิง ให้ยิงระเบิดนะ
ต้องคอยหลบ
เนี่ยฮะอยู่ในหน้าจุด แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แต่ เราจะไม่ตายแบบตายเลยนะฮะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ เราเตะบอลให้โรนัลโด เอ้ย เฟียงบอลนะฮะ โรนัลโดเตะ ปังเข้าไปฮะ ระเบิดตูม เนี่ยตายเลย
แล้วก็ตอนนี้นะครับ กิจกรรมต้อนรับตัวโรนัลโดนะครับ มีให้เก็บโทเค็นแล้วก็กิจกรรมช่วงวันสุดท้ายแจกบัตรเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมล็อกอินมาร่วมกิจกรรมทุกวันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำแต่ละกิจกรรมให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็เอาจริงๆตัวละครตัวนี้ถือว่าเปิดตัวยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเพราะ collab กับทางโรนัลโดด้วยนะ มันมีโอ้โห ซี จี มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ปกติมันไม่เยอะแบบนี้ไง เนี่ยหน้า interface ของ Operation Colono เลยนะครับ มีหน้า interface เป็นช่วงกิจกรรมของเขาเลยนะครับ ภารกิจมีให้เล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ บางภารกิจยังล็อกอยู่ด้วยนะนี่ login นะครับ ก็ได้ไปเลยนะครับ แล้วก็ Booyah ด้วยนะครับ เก็บโทเค็นนะครับ เพื่อสะสมนะครับ ให้เต็มเกรดนะครับ เนี่ยอย่าลืมไปเล่นกันนะครับ สาม Booyah แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ไปดูทีละกิจกรรมเลยนะครับ อันนี้เกรดผมก็ยังไม่ครบนะ เนี่ย login ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เอาโทเค็นตรงนั้นนะครับ มาแลกกระทะโรนัลโดได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีการสุ่มอย่างอื่นด้วยนะ เนี่ย โอ้ผมก็ยังไม่ได้นะ นี่ที่สำคัญเป็นชุดผู้หญิงหัวขาวอันนี้นะครับ แต่ว่ามันยังล็อกอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองสุ่ม แล้วกันนะครับ ไอ้โทเค็นที่ได้มาเมื่อกี้ ว่ามันจะได้กระทะไหม มา โอ้โห เกลือ โอ้โห <laughs> โอ้โห เพื่อนๆได้กระทะกันบ้างยังครับ เดี๋ยวลองสุ่มอีกสักหน่อยดีกว่าว่ามันจะได้ไหม โอ้โห อาหารหมา เกลือจัดจัด โอ้โห เกลือจัง จี เอ็ม ออกให้ผมสักหน่อยเฮ้อะ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ป้ายมาอีกซ้ำเลย โอ้โห สุดๆไปเลย ลดเกลือคว่ำ โรคไตถามหา โอ้โห สิบครั้ง เกลือจัดๆ โอ้โห โอ้โห ใครได้แล้วก็คอมเมนต์มาขิงกันใต้คลิปได้เลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห สำหรับผมเดี๋ยว ขอไปเก็บเพิ่มแล้วมาสุ่มใหม่ดีกว่าวันหลังนะ ก็นี่ครับ เดี๋ยว จะแนะนำ skin ตัวละครครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ มันจะมี barrier นะครับ แล้วก็ ทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วย แต่ว่าผมลองไปเล่นแล้วมันก็รู้สึกไม่แตกต่างว่ามันเร็วขึ้น ระหว่างอยู่ใน barrier นะ ถ้าเรากดใช้อ่ะ มันจะเร็วขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะ แต่ว่าผมว่ามันเฉยๆนะ มันดีตรงที่ว่ามันกันกระสุนที่ยิงเข้ามาแล้วเรายิงโต้กลับไปได้ด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพเต็มขั้นไงนี่ครับ ชุดโรนัลโดก็ยังไม่มานะครับ แต่มาแน่นอน มาให้เพื่อนๆเสียเพชรแน่นอน เนี่ยครับ มีบาเรียระหว่างเราพันยานะ ถ้าเราไม่มีไอวอลก็ช่วยได้ดีนะครับ เนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะ เขายิงเราไม่เข้าเลยนะ เนี่ยเป็นไงยิงแล้วยิงโต้กลับไปได้ด้วย แล้วก็ในส่วนของห้องรอนะครับ ก็เปลี่ยนธีมใหม่เลยนะครับ นี่เราสามารถถ่ายรูปกับตัวโคโน่ได้ด้วยนะ ที่เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับ ตัวท่าของโรนัลโดผมก็ยังไม่ได้นะ เพื่อนๆได้กันยัง ยังไม่ได้ไปสุ่มเลย โอ้เพชรไม่ค่อยมี เพราะว่าตอนนี้กิจกรรม จี เอ็ม ออกมาแบบซ้อนกันหลายกิจกรรมมากเลยเลือกไม่ถูกเลยนะครับ ทั้งดาบคาตานะ ตัวท่าท่าซูนะครับ แล้วก็ตัวหัวขาว ชุดหัวขาวอีกอะแล้วก็ชุดนักเรียนสีดำที่เป็นลายไฟอะที่เป็น X กับตัวการ์ตูน ผมจำชื่อ อ๋อ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ เนี่ยเราสามารถมาถ่ายรูปกับตัวโรนัลโดได้ด้วยนะ แล้วก็แคปลง Facebook ได้ด้วยอะครับเพื่อนๆ แล้วก็ในแผนที่แมปใหญ่นะครับ มันจะมีเป็นประตูมิตินะครับ เพื่อนๆเห็นตัวกงจักรตรงนั้นไหม มันเป็นประตูมิตินั่นเองนะครับ มีหลายสีนะครับ แต่ละประตูก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างอันนี้ประตูสีฟ้านะครับ พอเรากดใช้แล้วนะครับ มันก็จะไปโดดใหม่นะครับ มันจะโดดใกล้ๆจุดที่เราวาร์ปมาเลยนะครับ เนี่ยสำหรับสีนี้นะ เดี๋ยวผมให้ไปดูในสีเขียวนะครับ นี่มันก็จะมาวาร์ปจุดใกล้ๆกันนะครับ นี่แล้วก็มีผ่ามิติเวลาล่าลูกบาศก์นะครับสำหรับตู้ซื้อของอันนี้นะครับ เอาโทเค็นที่ไปเก็บในเกมนะครับ มาแลกซื้อปืนซื้อไอวอลและที่สำคัญซื้อล่มล่มได้ด้วยนะครับ ล่มที่เป็น ซี อาร์ เซเว่น นะครับ เนี่ยจะเป็นกล่องสีฟ้าๆด้านซ้ายมือนั่นนะครับ ใช้ห้าเหรียญนะ ถ้าเราซื้อแล้วมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเรานะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองซื้อให้เพื่อนๆดูนะ แต่ว่าตอนนี้เอ้ย เหรียญไม่พออ่ะ นี่นะครับ ผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันก็อยู่ในกระเป๋านะ มันไม่สามารถเปิดได้นะ มันจะออกมาตอนท้ายเกมนะครับ นี่ผมก็ได้มาแล้วนะครับ ล่มนะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะ แล้วก็นี่ครับเพื่อนๆ ปืนอักลั่นสองนั่นเองนะครับ โอ้โห ปืนคู่กายของ ซี อาร์ เซเว่น เลยนะครับ ออกมาให้สุ่มในตู้ Lucky Royale แล้วนะครับเพื่อนๆ ใครยังไม่มีก็ต้องจัดเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เอฟเฟกต์มันออกแบบมาเข้ากับตัวชุดแล้วก็เข้ากับตัวโรนัลโดมากเลยนะครับ ก็ธีมประตูมิติอะครับ เจ๋งเลย สวยเลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อัคไซเบอร์บิวตี้ฮันเตอร์ใช่ไหมบันตี้ฮันเตอร์ โอ้โห ออกเสียงไม่ถูกเลย เท่เลยนะครับ เป็นอัคอันแรกที่ลั่นสองเลยนะครับ
ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป
เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ หาไม่เจออยู่ไหน อ่าเจอแล้วนะครับ โอ้โห ผมไม่มีอัคตัวหิมะนะ ได้เป็นตัวนี้มาก็ถือว่าจบแล้ว ตัวหิมะไม่เอาแล้ว เนี่ย เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่า ความจริงผมก็ไปเล่นมาแล้วนะครับ ในหมวดทั่วไปกับลงแรงปกติ โอ้หาปืนไม่เจอ จะรีวิวมันหาปืนไม่เจอครับ เดี๋ยว รีวิวเป็นหมวด สี่ วี สี่ ให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆเวลาอยู่หน้าล็อบบี้เอฟเฟกต์มันออกค่อนข้างดีเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปกันเลย let's go
Fuck around, hate them bitches, suckers know I'm ballin'. But I been moving all them fast, you know he hollin'. Bitch, that when I'm walking, extra steady calling. My new bitch, a Jamie, know he fuckin' till the morning. They be saying that's my brother, way all out and I was down, I ain't convinced. Know they riding on the dick, cause I'm poppin' like a bitch. Ain't had nobody out dolly every day, I reminisce. I had to do something to get rich, and shit go quick, we hit a switch. Had to get to it, man, that makes it not a nothing. Know that pussy where they drippin', that shit bustin'. How you gon' fuck with me, you pop out all of a sudden. Fuck 'em, I can't trust them, love me all of a sudden. Leave me alone, I'm fucking tired of this shit, just let me be. And I can love no bitch, but she know I'm a boss. Funny bitches tryna act like I feel something, but they ain't shit nothing. Shit, if I like what you gon' already run it down, run it up. All you suckers faking love, I'm kinda done, had enough. Now they hear love bro name it about time, run it up. And I'ma fuck up time, we gon' fuck it up. Shit on all these suckers know I'm ballin'. Me and my brothers moving pressure, we you hauling. Baby, take off my Mary Jean, no talking. Fuck until the morning, baby, no, I'm dog. They be saying that's my brother, way all out and I was down, I ain't convinced. Know they riding on the dick, cause the road popping like a bitch. Had nobody out dolly every day, I reminisce. I had to do something to get rich, this shit go quick, we hit a switch. Had to get to it, man, that makes it not a nothing. Know that pussy where they drippin', that shit bustin'. How you gon' fuck with me, you pop out all of a sudden. Fuck 'em, I can't trust them, love me all of a sudden. Yeah.
She hit my phone like, babe, I love you, wait a minute. Well, there's a time for everything, and that's the truth. You love somebody, then you turn into a whore. That love shit kinda fake, fuck it all. Now been lonely. Bitch, you let the kid off hanging, broken hearted. Kinda crazy how the fuck we done on party. And now treated you know less hit than a queen. You ain't really fuck with me until I blow. All my haters suckers, hope y'all know I hear you. Sitting on West ain't doing shit, how I'm gon' feel you? Got his money with a new bitch to my left, to my right. Talking down, we come around and watch him flinch. They be saying that's my brother, way all out, and now it's down, I ain't convinced. Know they riding on the dick, so go hopping off the bitch. Have a body, I would love it every day, I reminisce. I had to do something to get rich, this shit go quick, we hit a switch. Had to get to it, man, that makes it not a nothing. Know that pussy wet it dripping, she bustin'. Fuck with me, pop out all of a sudden. Fuck 'em, I can't trust them. Love me all of a sudden.
Ooh, Justin, I like this one.
ก็โอเคเลยนะครับสำหรับปืนอาร์คตัวนี้นะครับล้านสองตัวนี้นะ ไปสุ่มทีมเจอทีมดีก็สบายเลยนะครับ ได้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เล่นสนุกมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้ BPLAYTOYS เปิดเพจ Facebook อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หลังจากที่ครบ ห้าพัน sub นะครับ ก็เพจชื่อว่า BPLAYTOYS เลยนะครับ มี stream ลง Facebook ด้วยนะครับ stream เกือบทุกวันเลยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ stream แน่นอนนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนไปกดถูกใจเพจแล้วก็กดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังลงคลิปแจกบัตรการีน่ากันทุกวันเสาร์เหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับช่อง BPLAYTOYS นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมสนับสนุน BPLAYTOYS นะครับ สวัสดีครับ